เพื่อนๆครับเพื่อนๆว่าละครกับสารคดีเนี่ย อันไหนยอดคนดูเรตติ้งจะเยอะกว่ากันนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นละครนะครับ ละครประโลมโลก เช่นอะไรล่ะ นางเอกเป็นลูกคนจนแท้จริงแล้ว ถูกทิ้งนะครับโดนสลับสับเปลี่ยน นะครับสุดท้ายตอนโตมารู้ว่าแท้จริงเนี่ยเป็นทายาทของ เศรษฐีเจ้าคุณปู่มอบสมบัติให้ พินัยกรรมอยู่หลังกรอบรูปอะไรแบบนี้นะครับ คือคนจะดูแบบนี้เยอะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงสารคดีเนี่ย คนจะดูน้อยนะครับ ก็พอดีเนี่ยมันมีคนมาบอกผมเฮ้ยคุณอนเนก มีช่องนึงคนดูเยอะมากเลยเกี่ยวกับเงินบุญเนี่ยนะครับ บอกว่าเพราะอะไรคุณอนเนกคุณรู้ไหมทำไม คนถึงดูเขาเยอะทำไมยอดคุณดูน้อย ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่า ผมไม่ได้ใส่ใจนะครับว่าคนจะดูเยอะดูน้อยนะครับผมไม่ได้สนใจเรตติ้งนะครับ <laughs> ก็เปรียบเทียบอย่างนี้ครับคือ แล้วเขาบอกว่ามันมีบางคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่า ดูช่องอนเนกแล้วเครียด คือมันพูดแต่เรื่องเงินไม่มีเงินไม่มีอ่ะแล้วชีวิตไม่มีความหวัง มันไม่มีกำลังใจเลยอ่ะยิ่งดูยิ่งเครียดยิ่งคิดมากยิ่งท้อถอย แล้วไปดูอีกช่องนึงเนี่ยนะครับไปดูอีกช่องเนี่ยมีแต่กำลังใจ มีแต่เงินล้านเงินแสนพันล้านจะเข้ามาเนี่ย มันทำให้เขาเกิดกำลังใจในการ ต่อสู้อยากมีชีวิตอยู่ มีความหวัง แต่เขามาเปรียบเทียบกับช่องคุณน่ะคุณอนเนกช่องคุณเนี่ยมัน ดูแล้วมันท้อถอยอ่ะดูแล้วพูดแต่เรื่องเงินไม่มี พูดแต่เรื่องถูกหลอกเขาท้อนะครับ ก็ ผมก็พูดตรงๆไงก็อย่างที่บอกนะครับ ดูละครกับดูสารคดีเนี่ยสารคดีก็คนจะชอบดูมากกว่านะครับ คือช่องผมเนี่ย ผมทำตรงนะ คือ ผมพูดความจริงไง คนที่ดูแล้วท้อดูอะไรเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ ไล่ไม่ได้อะไรนะ ถ้าคุณคิดว่าดูช่องผมแล้วท้อเนี่ยไม่ต้องดูนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าดูช่องผมเนี่ยมันมีแต่ความจริงนะครับก็ดูต่อไปนะครับ ถ้าคุณคิดว่าดูช่องอนเนกแล้วแหม มันไม่จะลงใจเลยคุณพูดแต่เงินไม่มีเงินไม่มีหลอกลวงดูอีกช่องหนึ่งมีแต่เงินพันล้านหมื่นล้านจะเข้าวันนู้นวันนี้จะเข้านะครับ ก็จงดูช่องนั้นต่อไปนะครับแต่ เงินเข้าหรือยัง นะครับ ก็จะฝากกันแค่นี้นะครับก็คือช่องผม ความจริงครับ คือ เงินไม่มีนะครับดูแล้วเครียดก็ช่วยไม่ได้อันนี้พูดตรงนะดูแล้วเครียดก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันคือความจริงไงครับเงินไม่มี แต่ถ้าคุณอยาก จะดูแล้ว มีความฝันมีความจินตนาการนะครับในเรื่องที่ไม่จริงก็ไปดูช่องนั้นนะครับไม่ว่ากันนะครับ สวัสดีครับ